ทำใจกันด้วยนะครับประชาชนอย่างเราเราท่านปีหน้าอาจจะเจอกับค่าครองชีพที่แพงกว่าเดิมอีกเพราะว่าภาคเอกชนบอกแล้วนะครับว่าถ้าปีหน้ารัฐบาลขึ้นค่าไฟสินค้าก็จะเพิ่มราคาอีก 5-12% ครับ นายเกรียงไกรเทียนุกุลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่าสอท.ยอมรับว่าหากภาครัฐปรับขึ้นค่า FT งวดมกราคมถึงเมษายนปี 66 จะส่งผลให้ค่าไฟเฉลี่ยสูงขึ้นจากปัจจุบันที่สูงเป็นสถิติอยู่แล้ว4บาท72 สตางค์ต่อหน่วยนี่อาจจะเห็นแพงขึ้นอีกเป็น5บาทเป็น6บาทต่อหน่วยได้นะครับซึ่งแน่นอนจะกระทบต่อภาคการผลิตผู้ประกอบการก็จำเป็นต้องปรับราคาสินค้าขึ้น 5-12% โดยเฉพาะกลุ่มสินค้าสำเร็จรูป ขณะเดียวกันยังจะกระทบขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศรวมถึงการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศด้วย ด้านนายอิสเรศ รัตนดิลก ณ ภูเก็ตรองประธานสอท.บอกว่าต้นเหตุแห่งวิกฤตค่าไฟหลักๆมาจากการบริหารจัดการก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยในช่วงเปลี่ยนผ่านสัมปทานที่ล่าช้าจนไทยต้องนำเข้าก๊าซ LNG ที่มีราคาสูงมาผลิตไฟแทนแถมยังขาดแผนรับมือล่วงหน้าอย่างทันท่วงทีด้วยครับ